เอาเลยครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้เราก็กลับมาในเกมของ ดราก้อนบอล Z Dokkanbattle อีกแล้วนะครับกับคอนเทนต์ที่เราไม่ได้ลงกันมาอย่างยาวโคตรนานนานจิบหาย ไม่รู้กี่เดือนแล้วนะครับแทบจะครึ่งปีแล้วมั้งเนี่ยนั่นก็คือคอนเทนต์คลิปของศึกประชันพลังนั่นเองนะครับผมเผื่อใครที่แบบว่าเป็นคนติดตามใหม่ที่แบบไม่ทันว่าไอ้คลิปศึกประชันพลังเนี่ยมันคือคลิปอะไรยังไงนะครับก็คือ เป็นคลิปที่ว่าจะเอาทีมทั้งสองทีมเนี่ยมาเล่นปะทะกัน โดยคนเล่นเนี่ยคือผมเองทั้งสองจอเลยนะแล้วผมเนี่ยจะพยายามนะครับเล่นให้ได้ไวที่สุดเท่าที่จะทำได้ทั้งสองทีมแล้วก็จับมาแข่งกันนี่คือกติกาง่ายๆก็เหมือนกับว่ามีสองคนมาแข่งเล่นกันนั่นแหละเพียงแค่ว่าเป็นคนเล่นเดียวกันแค่นั้นเองนะครับก็ในตอนนี้จะมีเป็นการแข่งขันกันระหว่างทีมของเบจิโต้และโกจีต้าที่ผมจัดมานะครับผม ซึ่ง ข้อแตกต่างก็คือจะไม่มีอะไรมากนะก็คือจะเหมือนกันเลยตรงที่ว่าตัวผู้นำเนี่ยตัวเพื่อนปลด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่ากันลิงก์สิบเท่ากันเลยแล้วก็ตัวผมเองก็ลิงก์สิบเท่ากันทั้งสองตัวแล้วก็ไม่ปลดเส้นทางเลยนะครับคือตัวละครผมเองทั้งผู้นำของเบจิโต้และโกจีต้าเนี่ย ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ล้วนๆทั้งสองตัวเลยนะแต่ว่าจะยกเว้นยกเว้นตัวเพื่อนที่ว่าตัวเพื่อนเนี่ยปลดดาวลุงมานะครับ แล้วก็ ทีมแต่ละทีมก็จะองค์ประกอบไปด้วยแต่ละตัวละครกันไปนะครับซึ่งผมไม่ขอเจาะลึกลงลึกกันว่าตัวละครในทีมแต่ละตัวเนี่ยปลดกี่เส้นทางบ้างแต่ว่าเอาง่ายๆคือมันแบบมันไล่เลี่ยกันนะไม่ไม่ได้ไม่ได้มีใครห่างกว่าใครอะไรเท่าไหร่นะครับผมนั่นแหละก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาในคลิปนี้นะครับก็เดี๋ยวเราจะพูดมากเกินไปนะเพราะว่าเดี๋ยวในคลิปเนี้ยผมจะพูดมากแน่ๆผมเป็นคนพากย์ไงเออพากย์เองเล่นเองทำเองทุกอย่างโคตรเหงานะครับผมนั่นแหละก็เดี๋ยวไปลองดูกันดีกว่าว่าระหว่างทีมโกจีต้าและทีมเบโต้เนี่ยทีมไหนจะจบด่านได้ไวกว่ากัน เอาเลยครับ ได้เวลาเริ่มกันเลยสำหรับการแข่งขันของทั้งสองทีม นะครับใน คลิปศึกประชันพลังของคลิปนี้ จะเป็นโกจีต้าปะทะกับเบโต้ทีมนั่นเองนะครับ ก็ ผมน่าจะได้บอกไปแล้วแหละว่าตัวละครแต่ละตัวเป็นตัวละครอะไรกันบ้างนะตัวเพื่อนปลดดาวลุงอะไรอย่างนี้นะครับตัวผู้นำผมเองก็มี ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทั้งคู่เลย นะครับแต่ว่ามันจะมีตรงเล็กน้อยที่ว่าทีมแต่ละทีมจะมีตัวละครที่ไม่เหมือนกันแล้วก็ปลดเส้นทางไม่เหมือนกันด้วยแต่ก็ง่ายๆคือเป็นทีมเบโต้ปะทะโกจีต้าแหละครับถ้าง่ายๆก็คือตามนั้นแหละ นะก็ นะครับเปิดมาเนี่ยทั้งสองทีมจะพยายามใช้ ไอเทมบูมาไปก่อนห้า turn ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นการ buff เอ ที เค เพิ่มตั้งแต่ turn แรกไป นะครับ turn แรกก็ยังไม่ได้มีอะไรมากทั้งสองฝั่งนะ ตัวละครอย่างห้าปีของเบจิโต้และโกจีต้าได้โจมตีไปก่อนช่องแรกพร้อมกันด้วยนะครับ จังหวะนี้ก็เหมือนว่าทางฝั่งของ Gogeta จะไปได้เร็วกว่านิดหน่อยนะ เพราะว่าผมคิดว่าทางของเบโต้เนี่ยมันจะเสียเวลาตรงการต้องมานั่งดูแอนิเมชันในการเคาน์เตอร์ด้วย นะครับ ถ้าเจอด่านที่ว่าเราแบบแพ้ทางธาตุของเบโต้มันจะดูเสียเวลาซะมากกว่า นะตอนนี้ฝั่ง Gogeta ไป phase สองแล้วนะครับเจอกับโกเทงซูเปอร์ไซย่า นะ แล้วคิดว่าฝั่ง Gogeta น่าจะสามารถนำต่อไปได้นะเพราะว่าตอนนี้เธอของฝั่ง Gogeta เนี่ยมีตัวอย่าง Gogeta แอล อาร์ สีเขียวนะครับที่มันชนะทางธาตุในโกเทง phase ที่สองได้ก็เลยคิดว่า Gogeta น่าจะไปเร็วกว่าตอนในตอนนี้แล้วนะฮะ พอตอนนี้คือทางฝั่งเบโต้ยังค้างใน phase แรกอยู่เลยนะครับ แต่ก็ไม่แน่นะฮะอย่าเพิ่งอะไรกันในช่วงแรกๆนะครับผม ช่วงแรกๆยังบอกอะไรเรากันไม่ได้มากเลยฮะผมบอกเลย ไปเรื่อยๆอย่าหยุด นะ อันนี้เบโต้ก็ตามมาใน phase ที่สองแล้ว Gogeta จบ phase ของโกเทงซูเปอร์ไซย่าแล้วนะครับ เรียกได้ว่าเบโต้เพิ่งขึ้นมาแล้วก็ โดนนำห่างไปอีกหนึ่ง phase อีกแล้วครับผม แต่ไม่ต้องห่วงครับเบโต้นี่คือเป็นเทพเจ้าแห่งการตีเบิ้ลเคาน์เตอร์อะไรอยู่แล้วนะฮะ ยังไงก็คือน่าจะตามทันแหละเพียงแค่ว่าใช้เวลานิดหน่อยรอไปก่อนนะฮะ เพราะว่าผมคิดว่ามันมาเริ่มมามันจะเริ่มมาเดือดในช่วงที่ว่า พวกตัวละครห้าปีแปลงร่างแล้วอะไรเงี้ยนะแบบว่าแปลงร่างกันหมดแล้วตัวละครผู้นำทีมเบโต้แดงโกจีต้าเขียวแปลงร่างกันเพียบพร้อมแล้วเนี่ย น่าจะเป็นการแข่งขันที่แท้จริงกำลังจะเริ่มขึ้นนะครับก็เดี๋ยวคงจะใช้เวลาไปอีก turn สอง turn หน้าจะได้เห็นผลกันแหละ นะครับ ระหว่างนี้ก็ให้พวกตัวละครห้าปีเก็บ stack ไปก่อนอะไรไปก่อนนะ แต่ว่า หนึ่งอย่างที่ว่ามันมีข้อแตกต่างกันระหว่างเบโต้โกจีต้าก็คือ วิธีการแปลงร่างของผู้นำทีมเนี่ยมันแตกต่างกันนะครับโกจีต้าต้องพยายามเลือดเต็มไว้ก่อนถึงสามารถแปลงร่างได้แต่ว่าเบโต้ต้องเลือดต่ำไง ดังนั้นเนี่ยเงื่อนไขในการแปลงร่างไม่เหมือนกันแล้วนะครับ คือตอนนี้โกจีต้าจะแปลงร่างได้ง่ายกว่าถ้าเราสามารถประคองเลือดได้แต่เบโต้เนี่ยต้องพยายามโดนโจมตีจนเลือดเหลือน้อยซะมากกว่าถึงสามารถแปลงร่างได้ นะคือผมพยายามให้ทางฝั่งเบโต้เนี่ยมันโดนตีเข้ามาหนักๆก่อน แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ใช่นะครับ ทางฝั่งโกจีต้านี่คือแปลงโกจีต้าเขียวมาให้แล้วนะครับ damage ห้าล้านเก้า ถือว่ารุนแรงใช้ได้เพราะว่าเราใช้เทมช่วยไป ตอนนี้ก็ถือว่าอยู่ใน phase โกเทงสามเท่ากันนะแต่ว่านี่ครับฝั่งโกจีต้าก็ทิ้งห่างไปแล้วหนึ่ง turn นะแล้วทางฝั่งโกจีต้านี่คือทีมโกจีต้าได้แปลงร่างโกจีต้าบู ที ยู อาร์ พร้อมกับโกจีต้าบูห้าปีแล้วนะครับ เบโต้ว่าไงบ้างฝั่งเบโต้ เบโต้ร่างไอ้ร่างโกคูเบต้าผมดำติดเบิ้ลไปอีกรอบนึงนะฮะจากตัวเพื่อนนะครับผม ตีไปสามทีใน turn นี้ แล้ว critical ปิดฉากโกเทงสามไปก็เรียกได้ว่ากำลังไล่ตามมาอย่างติดๆนะครับ นะห้าปีแปลงร่างของเบโต้บ้างแล้ว ก็ถือว่ายังตามมาทันอยู่นะไม่ได้ทิ้งห่างขนาดนั้น เอออย่างว่าแหละเบโต้มันตามมาได้แต่ Gogeta มีความสามารถในการที่จะ ไปได้ไกลกว่านี้หรือไม่นะครับดู สามพันห้า damage critical การันตีจากตัวละครตัวนี้ ที ยู อาร์ นะครับ อืม ผมว่าฝั่ง Gogeta ก็นำห่างเรื่อยๆนะถ้าเราแบบเล่นไปอย่างนี้เรื่อยๆอ่ะนะครับ เบโต้อย่างที่บอกมันเสียเวลาในการดูเคาน์เตอร์ซะมากกว่านะ ถ้าเกิดว่าเบโต้ไม่คีนี่คือก็จะน่าจะงานหยาบใช่เล่นนะครับเพราะว่า Gogeta นี่คือมีความสามารถในการตีเข้าสีแล้ว และคือมันไปไวกว่าทีมเบโต้ไงเออ นะครับ จังหวะนี้ก็ดูทรง Gogeta นำห่างไปแล้วอีกหนึ่ง turn นะฮะ อีกหนึ่ง phase และตอนนี้คือทางฝั่งเบโต้เนี่ยเลือดต่ำแล้วนะ turn น่าจะได้เปลี่ยนร่างให้กับเบโต้แล้วจะได้แบบเป็นการเริ่มต้นที่แท้จริง เพราะว่าเบโต้แดงจะได้เปลี่ยนร่างนะครับเมื่อใดที่เบโต้แดงเปลี่ยนร่างมันจะ ดุเดือดแน่ๆเพราะว่าเบโต้แดงเป็นตัวละคร damage หลักของทีมเลยก็ว่าได้ นะครับผม นะทางฝั่ง Gogeta ก็พยายามทิ้งห่างไปเรื่อยๆนะฮะเริ่ม turn กันไปแล้วครับผม Gogeta ม่วงสี่ล้านสองใส่เข้าไปใส่เบโต้ฟ้า อืม ติดเบิ้ลเพิ่มไปอีกด้วยนะฮะ ทางฝั่งของทีมเบโต้ก็เริ่มใช้ item เพิ่มเติมมานิดหน่อยนะครับบวก defense เพิ่มแล้วยัด damage ไปอีกหนึ่งชิ้นด้วยนะฮะถ้ากับว่าตอนนี้คือทางฝั่งเบโต้เนี่ยมี damage ใส่ไปใน turn สองชิ้นเลยนะ ดังนั้นเนี่ยเรียกได้ว่ามึงเล่นกะเอาชนะภายใน turn เดียวเลยในใน turn เดียวใน phase นี้เลยก็ว่าได้ของทีมเบโต้ นะครับมาลองดูกันนะยังไง ฝั่งฝั่ง Gogeta นี่ก็เหลือสามหลอดนะ เกือบตายแต่ไม่ตายฮะ อืม เอาเรื่องอยู่นะ Gogeta แดงตีเข้าไปไม่ติดเบิ้ลถ้า Gogeta แดงติดเบิ้ลนี่คือมีสิทธิ์ที่จะนำห่างไปอีกหนึ่ง phase เช่นกันแต่ว่าอันนี้เริ่มช้าแล้วนะครับ Gogeta แดงไม่เบิ้ลนี่มันเริ่มมันเริ่มเป็นการทิ้งเวลาอีกหนึ่งอีกหนึ่งช่วงแล้วนะ อาจจะทำให้ทีมเบโต้ไล่ต้อนทันนะครับ ยังไงฮะจังหวะนี้เบโต้แดงตัวเพื่อนเคาน์เตอร์เข้าไป เบโต้แดงนี่คือเป็นตัวละครที่เคาน์เตอร์แรงมากๆนะครับเมื่อไรที่เขาเคาน์เตอร์ critical เนี่ย damage จะหนักหน่วงแน่นอน แต่ว่ายังไม่ critical ให้นะตรงนี้นะยังไงฮะ โอเค Gogeta ฝั่ง Gogeta นำไปแล้วครับผม นี่เบโต้ตีติด critical สามล้านแปด แต่หมดแล้ว รู้สึกว่าเบโต้อาจยังตามไม่ทันหรือเปล่า แอล อาร์ เบโต้บูโตฟรีติดเบิ้ลแต่ก็ได้แค่นั้นนะครับไม่ตีคีก็ไม่เข้านะฮะ อ่าเริ่มทิ้งห่างแล้วอันนี้ คือทีมโกจีต้านี่คือไปใน phase เบโต้ม่วงนะ phase หน้าแล้ว แต่ของเบโต้เนี่ยของทีมเบโต้นี่คือยังอยู่ใน phase เมื่อกี้อยู่เลยนะครับ แต่ก็ตามมาเรื่อยๆเหมือนเดิมแหละนะเออสูตรเดิม ไล่ๆกันมาเลยนะจังหวะนี้ เพราะว่าที่สังเกตมาคือมันจะตามกันแค่แบบเลือดติ่งหนึ่งอ่ะ <laughs> คือตีอีกขาดแค่ turn หนึ่งตีติ่งหนึ่งก็จบแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็ไป turn ตามตามกันไปเลยนะฮะ อันนี้ผมก็แปลงร่างเบโต้แดงตัวผมเองเนาะก็เท่ากับว่ามีเบโต้สองตัวใน turn เลย นะ เรียกได้ว่าเป็น turn ที่ สวยงามทั้งคู่นะ มีตัวละครผู้นำลีกทั้งสองตัวในทีมทั้งสองทีมเลยด้วยนะฮะ แล้วก็มีตัวละครขั้นกลางเป็นตัวละคร ที ยู อาร์ อย่างนี้นะ เรียกได้ว่าเป็นอะไรที่สวยงามและจังหวะนี้ครับผมจังหวะสวยงามมากจังหวะนี้ ไม้ตายพร้อมกันระหว่างผู้นำทีมทั้งสองทีมครับเบโต้แดงและโกจีต้าเขียว มันช่างดูเดือดเลือดพล่านซะจริง นะฮะ ตรงนี้คือ มันเริ่มใกล้เกลี่ยแบบเลี่ยๆกันแล้วเนี่ย <laughs> คือเลือดมันแบบเริ่มเท่าๆกันแล้วนะเลือดของด่านเนี่ยนะฮะ โกจีต้ามันยังยังไปได้อยู่นะครับแต่อย่าลืมว่าเบโต้มันยังได้เข้าในการเคาน์เตอร์อยู่นะฮะ damage เบโต้ไม่ได้หมดง่ายๆนะครับผม เบโต้จะได้เปรียบตรงการที่มันได้เคาน์เตอร์บ่อยๆแหละ นะครับและอย่างที่บอกไปคือเวลาเบโต้แดง counter critical เนี่ยมันแรงแบบสิบเท่าแน่ๆนะ ตัดภาพมาทางฝั่งทีมของโกจีต้านี่ใช้หลอดโดคังไปแล้วนะครับให้กับโกจีต้าบู ที ยู อาร์ เพราะว่าเจ้าโกจีต้าบู ที ยู อาร์ มันการันตี critical ได้อยู่แล้ว จังหวะนี้ยังไงครับใครจะปิดฉากเบโต้ phase สีม่วงนี้ได้ก่อนมาดูกันระหว่างสองทีมนี้ ยังไงครับ เบโต้เคาน์เตอร์ไม่คีแต่ทางฝั่งโกจีต้าว่าไงโกจีต้าปิดฉากไม่ได้นิดเดียวครับเหลือเลือดติ่งเดียว แล้วเบโต้เตะยอดหน้าเบโต้ม่วงตายไปแล้วครับผม จังหวะนี้ครับเบโต้เป็นฝ่ายนำอีกแล้วครับผม นะเป็นฝ่ายกลับมานำแทนทั้งที่ว่าตามเกมเขามาอย่างยาวนานเมื่อกี้นะโกจีต้ามันตีมันโกจีต้าบูทีอาร์ตีหลอดโดคังแล้วมันเลือดเหลือติ่งหนึ่งอ่ะคือตีไม่ตายนี่คือเสียเวลาเสียเวลาเพิ่มไปช่วงหนึ่งเลยนะเออ ยังไงครับจังหวะนี้ครับผม มาใน phase เดียวกันแล้วครับผมแต่ว่าทางฝั่งทีมเบโต้เริ่ม turn ไปแล้วฮะพร้อมกับหลอดดกคังด้วย แล้วคนใช้เป็นเบโต้บูห้าปีที่สามารถแบบ stack เอ ที เค มาได้ตั้งแต่ turn แรกที่ผมเล่นมานี่คือไม่ใช่เรื่องเล่นๆแล้วนะฮะ มีสิทธิ์ที่ว่าทางฝั่งเบโต้บูจะไปได้เร็วกว่าเพราะว่าใช้หลอดดกคังใน turn นี้ นะครับแต่ก็ไม่แน่ว่าโกจีต้าสามารถกลับมานำได้อีกครั้งหนึ่ง เพราะดูทรงทั้งสองทีมนี่คือสามารถปิดฉากภายในแค่หนึ่ง turn ได้ทั้งสองทีมเลยนะเออ ต่างคนต่างเบิ้ลกันไปครับผมจังหวะนี้ฮะ โกจีต้าตี เบโต้เบิ้ล <laughs> โกจีต้าคิเบโต้เบิ้ลอะไรไม่รู้มา ใส่ให้หมด ทุกอย่างที่มี แต่ตอนนี้ Gogeta ทีม Gogeta ติดไม้ตายอยู่แล้วเนี่ยเสียเวลาเพิ่มอีกหนึ่งช่วงนะฮะ Vegito Gogeta ว่ายังไง ทีม Vegito ตีขี้เหลือสองหลอดแล้วติดเบิ้ลเพิ่ม Gogeta ก็ตีขี้เหมือนกัน Gogeta ฝั่งทีม Vegito หลบ <laughs> เดี๋ยวแม่งงงชื่อแล้วเนี่ยนะยังไงฮะ Vegito นิดเดียว Vegito นิดเดียวเคาน์เตอร์เรียบร้อย Vegito ปิดฉากได้ก่อน แล้วก็ทางฝั่ง Gogeta ก็กำลังตามมาเวลาไม่ไล่เลี่ยกันมากนะเวลาไม่ห่างกันมากเลยเนี่ย จริงๆมันสูญสีนะเว้ยถ้าเกิดว่าไอ้ Gogeta บูมันตีแล้วมันตายเลยอ่ะเออ ตรงหลอดโลกครั้งนี่คือเป็นจุดที่แบบพลิกเกมเลยก็ว่าได้นะฮะ โอเคนะครับสุดท้ายนี้ก็ <laughs> อยากจะบอกว่าอย่าไปซีเรียสมากกับการแข่งขันนี้นะครับการเล่นครั้งนี้ไม่ได้หมายความว่าทีม Gogeta จะกากกับ Vegito ไม่ใช่เลยนะเพราะว่านี่เป็นแค่การเล่นหนึ่ง เป็นแค่การเล่นของผมคนเดียวเท่านั้นอ่ะคือแบบมันมีสิทธิ์เป็นไปได้หลายอย่างนะครับคือเวลามันไล่เลี่ยกันมากจริงๆ Gogeta ก็สามารถนำทีม Vegito ได้นะครับมันแล้วแต่จังหวะนั่นแหละจังหวะมันคือสิ่งสำคัญในการที่จะ ส่งผลต่ออะไรหลายอย่างจังหวะสำคัญมากต่อเกมนี้นะครับต่อ turn ต่ออะไรก็แล้วแต่จังหวะสำคัญโคตรๆที่ทำก็เพราะว่าเนื่องจากว่ามันน่าสนใจดีนะการที่เอาทีมระหว่าง Vegito Gogeta มาสู้ด้วยกันเนี่ยผมก็เลยอ่าทำเป็นคลิปออกมาให้ดูกันเลยนะเพราะว่ามันน่าสนใจผมทำแล้วผม enjoy ได้ไงก็เลยทำแบบ enjoy กับมันอ่ะเออคือมันตั้งใจทำอะไรอย่างเงี้ยก็เลยทำออกมาเป็นคลิปแบบนี้แต่ไงก็แล้วแต่ผมก็คงไม่ลืมความโหดของทั้งสองตัวละครตัวนี้หรอกครับผมนะไม่ว่าจะเป็นทางฝั่ง Vegito Gogeta เนี่ยมีเสน่ห์หลักไม่เหมือนกันอยู่แล้วแล้วก็เท่เหมือนกันนะครับมีเสน่ห์ไม่เหมือนกันแต่มันเท่เหมือนกันอ่ะ <laughs> หลายคนจะชอบกันเป็นขวัญใจของใครหลายๆคนในเกมนี้เลยก็ว่าได้ นะสุดท้ายนี้ก็คือ นะครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะฮะถ้าอยากให้ทำต่ออะไรยังไงก็สามารถคอมเมนต์บอกกันมาได้นะครับผมจะคอยทำให้ถ้าเกิดว่าทำได้นะเออดังนั้นคลิปนี้ก็ต้องขอตัวจบลงเพียงเท่านี้ละกันนะครับผม ถ้าเกิดว่าใครมีคำถามอะไรอยากจะถามยังไงก็สามารถทักมาสอบถามได้นะทั้งคนเล่นเก่าแล้วก็คนเล่นใหม่เลยนะครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า